เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวบ้านนะครับที่อยู่ในโซนสุขุมวิทกลางเมืองเลยนะครับอันนี้เขาจะมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าพาโบลนะครับคือมาจากพาโบลปิกัสโซและฝั่งนี้ก็จะเป็นดาลี่นะครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวบ้านในฝั่งของพาโบลให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับเราเข้าไปข้างในเลย นี่เป็นหนึ่งอย่างนะอยากจะให้ทุกคนดูนะครับคือตอนสร้างบ้านเสร็จแล้วหนึ่งอย่างที่เราแม่งแบบว่ารู้สึกว่าพลาดไม่ได้สร้างตั้งแต่แรกคือ ห้องเก็บรองเท้านะครับผมบ้านผมอยู่แบบ 6-7 คนนะตอนนี้ก็คือเป็นชั้นจอดเรียงๆแล้วผมแบบเสียดายมากว่าน่าจะมีเป็นห้องในลักษณะแบบนี้ที่สามารถที่จะเก็บรองเท้าได้หมดเลยโดยที่มันไม่ได้อยู่ในบ้านแต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้ได้หมดเลยฟุบแล้วก็ขึ้นรถของเราได้นะครับ สแกนนิ้วก่อน โอเคเชิญเข้ามาครับเชิญเข้ามาครับคือเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ได้ความรู้สึกที่มันมีความ warm ทันทีเลยนะครับเพราะว่าด้วยสีเนี่ยโทนบ้านนี้จะเป็นสีวอลนัทก็คือเป็นไม้ที่เป็นสีอ่อนนะครับแล้วก็นี่อันเนี้ยผมชอบตรงนี้ในชั้นแรกของเขามากๆเลย นี่นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมชอบ area แล้วก็ชอบชั้นนี้มากๆเลยผมคิดว่ามันแบบว่ามันสามารถที่จะทำแบบว่าหลายฟังก์ชันมากเราสามารถจะทำให้มันเป็นเหมือนแบบ living room ข้างสระว่ายน้ำที่มันกึ่ง indoor กึ่ง outdoor ได้นะครับแต่ต้องบอกนะว่าในบ้านโดยปกติแล้วอ่ะไม่ได้มีสระว่ายน้ำมากับบ้านนะครับก็คือเราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ถ้าคนที่อยู่เขาต้องการแบบนี้นะครับแต่คือบ้านตัวอย่างนี้ก็คือถูกสร้างออกมาให้เห็นไอเดียว่ามันสามารถเป็นอะไรได้บ้างนะครับนอกเหนือจากสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับก็สามารถจะทำเป็นเหมือนลิฟต์ได้หรือว่าเป็น outdoor area หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ชอบความที่มันมีห้องนั่งเล่นแบบเหมือนนั่งเล่นสำรองอ่ะอยู่ในชั้นแรกนี้มากเลยเพราะว่าอย่างเราทำงานใช่ไหมบางทีเราก็จะพาคนมาประชุมที่บ้านของเราหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นห้องตรงนี้สามารถจะทำเป็นห้องทำงานห้องประชุมที่มันไม่ต้องไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในชั้น2ชั้น3ชั้น4เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูในชั้น2นะครับ คืออันเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ส่วนตัวของผมเลยตอนที่เราคิดจะสร้างบ้านทำบ้านขึ้นมาจริงๆอ่ะมันทำให้เราได้ไปเห็นโครงการหลายๆโครงการมากๆนะครับและสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจในการสร้างบ้านเนี่ยเพราะว่าตัว living room ไม่ได้กว้างจากบ้านที่เราเห็นนะครับแต่ที่เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความกว้างของตัว living room มากโดยเฉพาะใครที่มีครอบครัวมีเพื่อนๆหรืออยู่กันหลายคนนะผมคิดว่าที่เนี่ยแบบสวยมากๆนะครับซึ่งเราสังเกตได้เลยว่ามันเป็นเหมือนแบบ Open Plan น่ะคือมันมีหลายฟังก์ชันอยู่ในตัวจะเป็นกินข้าวจะเป็นครัวทำอาหารได้แล้วก็มี living room จะบอกว่าในประสบการณ์ของเราที่เราเข้าไปอยู่ในบ้านของเราอาการที่เรามีหลังคาที่สูงมันได้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะมันทำให้ทุกอย่างมันดูโปร่งดูกว้างมากขึ้นเลยนะครับและนี่ นี่เขาก็จะมีระบบแบบว่าเทคโนโลยีที่จะทำให้บ้านนี้น่าอยู่มากขึ้น คือไม่ได้ให้ตัวเครื่องนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนว่าสิ่งที่มันสามารถอยู่ในแอปของเราได้ แล้วเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามสไตล์ของเราก็คือ เราจะเอา mood แบบไหน เรามาดูกีฬาเราก็สามารถตั้งไว้ได้ว่า อ๋อ เป็น sport mode ไฟก็จะเป็นตามที่เราตั้งไว้นะครับ การเปิดปิดม่านอะไรทุกอย่างมันสามารถที่จะ control ในแอปของเราได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาอยู่ในบ้านค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่แบบว่ากำลังหาบ้านอยู่ผมคิดว่าที่เนี่ยก็มีความเหมาะสมนะ คือมันสวยมากแล้วมันอยู่ใจกลางเมืองด้วยนะครับ ตอนที่ผมสร้างบ้านอ่ะผมมาคิดทำ island คือผมมีครัวใช่ไหมแต่ผมไม่ได้มี island นะครับ และผมสร้างเสร็จแล้วผมก็ค่อยมีความคิดว่าอยากที่จะมาทำ island แล้วอยากที่จะได้ sink ที่อยู่กลาง island ด้วย แต่ว่าทำไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนมันถูกสร้างไปแล้วต้องเจาะระบบหรืออะไรต่างๆใหม่ แต่อันเนี้ยเราสามารถที่จะมี island ที่มี sink อยู่ตรงนี้ได้ สามารถล้างมืออะไรแล้วก็ลงมากินข้าวตรงนี้ได้เลย ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เท่ดี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่เรารู้สึกว่าทำได้ดีมากๆ เพราะดูประตูของเขาดิ นะครับ ดูนะครับ ปิดออกมาเป็นอีกห้องหนึ่งได้ จะเป็นห้องรับแขกก็ได้ จะเป็น playroom สมมติว่าเรามีหลานอย่างที่ผมมีอยู่เนี่ย ตอนนี้กำลังหาพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนแบบว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เราสามารถอยู่กับครอบครัวของเราได้ โดยที่ multi function และมันจะทำให้การเป็นอยู่ของบ้านของเราเนี่ยมันมีความแบบว่าอบอุ่น บ้านหลังนี้ถูกออกแบบมาให้หายใจได้สะดวกสบายนะครับ ก็คือ flow ของลมหรือทิศทางที่บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางไหน หันหลังไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องหมดที่จะทำให้เราอะได้ความรู้สึกที่อยู่สบายเวลาที่เรามาอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งอันเนี้ย brainy มากฉลาดมาก เรารู้สึกว่าน่ารักมากๆเลย คือจริงๆแล้วอะอย่างที่บอกนะมันสามารถจะเป็นฟังก์ชันอะไรก็ได้ อาจจะเป็นห้องรับแขกนะครับ หรือว่าสามารถทำเป็นห้องของลูกๆได้ หรือปรับเปลี่ยนเป็น gaming room เป็นโรงหนังเป็นอะไรก็แล้วแต่คือ multi function room เอาจริงๆ เพราะว่าเวลาเราอยู่ไปสักพักแล้วว่าเราจะอยากได้พื้นที่มากขึ้น แต่ถ้าเรามีพื้นที่ spare ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราได้มีไอเดียว่าเราจะใช้ห้องนี้ยังไงได้บ้างในอนาคต นี่คือ master bedroom นะครับ คือจะบอกว่าฟังก์ชัน 1 2 3 เนี่ยมันครบหมดเลยและแถมได้ master bedroom ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลย แล้วก็แน่นอนที่สุดเลยนะครับ ก็คือหลังคาสูงนะครับ อันนี้มันจะได้ความโปร่งอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย เวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะรู้สึกสบายนะครับ ผมเห็นแล้วมีกระเป๋าโชว์อยู่แสดงว่าอันนี้จะต้องเป็น master เขาเรียกว่าอะไร walk in closet เขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> อันนี้สาวๆ มีชั้นให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากจะบอกทุกคนเวลาสร้างบ้านนะครับ คืออย่า Underestimate นะครับพื้นที่ของตู้เสื้อผ้าของเรานะครับ ผมนึกว่าผมสร้างใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริง ๆ มันมีหลาย ๆ อย่างมันไม่ได้ใส่แค่เสื้อผ้า แล้วก็มีโต๊ะที่เราสามารถที่จะมานั่ง makeup นู่นนี่นั่นได้นะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็เป็น bathtub นะครับ มี his and her นะครับ คือห้องของผมก็มี แต่ตอนนี้ ฝั่งของ her ยังไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะว่ายังไม่ได้แต่งงานนะครับ เปิดออกมาน้ำแบบปุ๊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 บน้ำออกไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับ ฝั่ง her แต่ฝั่ง his ไหลเต็มเลยนะครับ แต่ว่าแค่จะบอกว่าถ้าเราคิดการไกลอะต่อให้เราเป็นหนุ่มโสด หรือว่าเป็นคนเป็นสาวโสดนะ ถ้าเราจะสร้างบ้านอะผมก็แนะนำนะ ว่าควรที่จะมีระบบ his and hers อยู่ในตัวด้วยนะครับ อันเนี้ยนะครับก็จะเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่า Pablo นะครับ ไม่ใช่ Pablo Escobar นะ เป็น Pablo Picasso นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปฝั่งนู้นนะครับ ตัวบ้านเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ มีแค่ 4 หลังเท่านั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเขาเรียกว่าฝั่งของดาลี่ครับ เข้ามาเห็นชัดเจนเลยว่าจะต่างจากฝั่งนู้นก็คือ main living room ก็คืออยู่ชั้นแรกนี้นะครับ แล้วก็มีหลังคาที่โปร่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกระจกใหญ่ ๆ ก็คือตอบโจทย์เรื่องของการอยู่อย่างสบายนะครับนี่มันก็จะเป็นระบบ open space นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น living room นะครับ เป็น couch เป็นโซฟาดูทีวีตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวไซส์ใหญ่นะครับ เหมือนมารวมตัวกัน หรือว่าจะเป็นอีกโต๊ะหนึ่งเป็นเหมือน breakfast table ของเรานะครับ ก็นี่เลยนะครับ ชอบมากเลย เป็นแบบ stool ขึ้นมาแบบหยิบนู่นหยิบนี่แล้วก็มานั่งกินได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยก็จะบอกว่าบ้านนี้มีลิฟต์อยู่ในตัว แล้วจะบอกว่า ลิฟต์เนี่ย แทบจะไม่ต้องกลัวเรื่องของความปลอดภัยเลยนะครับ เพราะว่าลิฟต์สมัยใหม่เนี่ยเขามีระบบที่เป็น safety อยู่ในตัวต่อให้ไฟดับหรือเกิดฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่ลิฟต์เนี่ยจะขึ้นไปชั้นที่ใกล้ที่สุดแล้วก็จะเปิดให้อย่างอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟในการ run นะครับเนี่ยจะมี 2 ห้องนอนนี่คือห้องนอนแรก เรามาดูห้องนอนแรกเลย นี่เขาบอกว่า 2 ห้องนอนเนี่ยไซส์มันใกล้กันมาก มันก็จะตัดปัญหาสมมติว่าเรามีลูก 2 คนทำไมฉันถึงได้ห้องใหญ่ทำไมฉันได้ห้องเล็กอะไรอย่างเงี้ยมันจะตัดปัญหาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัว เราไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งมีอย่างหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากห้องนี้แค่อย่างเดียวเลย นี่ เฮ้ยไปไหนอ่ะอ๋อฝั่งนี้ <laughs> โอเคนี่ดูเขาเรียกว่า sexy bathroom นะครับคือห้องน้ำเซ็กซี่นะครับเหมือนกับโรงแรมเลยใช่ไหมมันมี sense of freedom อะไรบางอย่างที่จะทำให้การอาบน้ำเนี่ยมันเป็นอีก experience หนึ่งแต่ก็มีม่านมีอะไรสามารถที่จะปิดได้ Master Bedroom นะครับ แว็บแรกเราเปิดเข้ามาเราเห็นได้ชัดเลยว่าคือตู้เสื้อผ้าขวามือคือห้องน้ำซ้ายมือคือห้องนอน ผมชอบ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาเราแต่งตัวเราออกจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหมาะกับครอบครัวมากนะครับ คือมันเป็น closet ที่เรารู้สึกว่าเป็นตู้เสื้อผ้าในฝันของหลายๆคนนะครับ เราสามารถทำเป็น island ตรงกลางได้ใส่พวก accessory necktie ใส่จิวเวลรี่ใส่อะไรต่างๆ ได้ คือพื้นที่มันพอที่จะสามารถทำแบบนั้นได้นะครับ อีกหนึ่งห้องเหมือนกับฝั่งนู้นเลยนะ ก็เป็น multi purpose room นะครับมันสามารถจะเป็นเหมือนห้องดนตรี เหมือนห้องปาร์ตี้เอาเพื่อนๆมาเล่นพูลได้ หรือจะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งก็ได้ ห้องเนี้ยมัน overlook ตัว main living room เห็นไหมครับ ตอนที่ผมทำ void อ่ะผมก็อยากที่จะได้แบบนี้นะ ที่แบบว่าเรามีกระจกที่มันสามารถมองลงนะครับ มันทำให้บรรยากาศมันดูกว้าง และสำหรับภาพรวมโครงการ Artery นะครับ คิดว่าเหมาะกับทั้งครอบครัวเดี่ยวแล้วก็ครอบครัวที่กำลังขยับขยายนะครับ เพราะว่าที่บ้านพาโบลเนี่ยมีพื้นที่จอดรถได้ถึง 3 คันเลยนะครับ ส่วนบ้านดาลี่นะครับหลังคาโรงจอดรถนะครับสูงถึง 6 เมตรเลย สามารถเพิ่มพื้นที่จอดรถได้ถึง 4-5 คันนะครับ โดยการเสริมฟังก์ชัน auto parking เข้าไปครับ อย่างที่บอกเนาะมีทั้งหมด15 หลังนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ตามกระจกต่างๆเนี่ยหรือตามบานหน้าต่างต่างๆ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ มีระบบความปลอดภัยหลายรูปแบบมากนะครับ อย่างที่เราเห็นข้างนอกของเราแล้วคือเราเข้ามาแล้วอ่ะมันมีความ private นะ ผมกล้าพูดได้เลย เพราะว่าเนี่ยดูสิรั้วของเขาอ่ะเป็นแบบ 3 เมตรหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อที่เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ซื้อแค่ดีไซน์แค่บ้านอย่างเดียว แต่ว่ามันกำลังซื้อ privacy ในการอยู่ในเมืองด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เรามาทดสอบความเป็นมืออาชีพของเราแล้วจะรู้ว่าอาชีพเก่าผมคืออะไร one two อ้าว <laughs> อ้าวไม่ลงสักลูกเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ จะบอกว่า GLandProperty นะครับ อย่างที่เราเห็นในรอบนี้นะ คือบอกเลยเรื่องดีไซน์ เรื่องโครงสร้าง เรื่อง material ที่เขาเลือกมาใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะ high end มากๆนะครับ คือเป็นคุณภาพดีอะกล้าพูดได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างคำว่า artery เองนะครับ artery ก็แปลว่าเส้นเลือดใช่ไหมครับ ซึ่งการที่เส้นเลือดเนี่ยมันมีความ flow มันก็จะทำให้สุขภาพของเราดีทั้งสุขภาพจิต และพอเรามาที่เนี่ยเราก็รู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ที่สำคัญนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนในเมืองมากๆนะครับ ใกล้ทองหล่อใกล้เอกมัยนะครับ แล้วก็ทางด่วนถึง 2 สายเลยสำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้าก็เพียงแค่ 2 นาทีก็ถึง BTS แล้วนะครับ จากประสบการณ์การสร้างบ้านของผมนะครับ ผมก็คิดว่าการที่เราซื้อบ้านสำเร็จรูปแล้วเนี่ยมีข้อดีหลายๆ ข้อมากเลยนะครับ อย่างเช่น การได้เข้าไปอยู่ทันทีเลยนะครับ ถ้าสร้างบ้านก็ใช้เวลาในการสร้างนานมาก แล้วจะปวดหัวกับรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วถ้าเรามาแล้วเราอยากที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะว่ายังมีทั้ง G Care Service by GLandProperty หรือบริการดูแลหลังการขายของทางโครงการนะครับ ที่จะคอยดูแลปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยนะครับ คือเราเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้ว แต่ก็จะมีการบริการตรงเนี้ยที่จะคอยดูแลเรา เพราะว่าเชื่อได้ว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านซื้อหรือว่าบ้านสร้างขึ้นมาเองเนี่ยก็จะต้องมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ตามมาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการมีบริการแบบนี้มันจะทำให้เราอุ่นใจเรียกง่าย และทำให้เราแก้ปัญหาได้ทันทีเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องประทับใจแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์เฮ้ยลูกขาวเราไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วกด เอ้ยลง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 นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับผม